วันนี้เรามากับพี่เต้ยแล้วก็มากับพี่ดี้นะครับ เฮ้ยไอ้ลืมตั้ง potion ไปขายสตอก่อนดีกว่าวะ โอ้โหสตอ5 อัน 300,000
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไปYG แข็งแรงไม่พอ
ทำไมอะผู้เล่นใหม่วันแรกกูไปจีตอนกูเล่นใหม่อะ
เออไม่ไหวก็ไปเป็นโกเดอร์
แล้ววันนี้ผมมาสมัคร ID ใหม่เลยครับ เป็นกิจกรรมใหม่แล้วมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างแบบเกรียนเขียว 3 ด้านเลย
เดี๋ยวผมสร้างชื่อก่อนดีกว่าเรามาเล่น ID ใหม่เลยนะใครจะมากับผมไหม อัปเดตใหม่แบบเบิ่มๆชื่อว่า Player 456 วันนี้เรามากับพี่เต้ยแล้วก็มากับพี่ดี้นะครับเซิร์ฟ Landverse เล่นลุ้นเอิญนิ่งไว้กูเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
จริงได้
ตอนนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เขามีภารกิจให้ทำนะครับต้องบอกเลยว่าของแจกเยอะมากเน้นย้ำต้องเป็นสมัครใหม่เท่านั้นนะฮะ
เข้าร่วมกิจกรรมปิกกี้รับรางวัลคุณกำลังเลือก item ที่เซิร์ฟเวอร์ปิกกี้การเลือกนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกไปเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่อันนี้คือ ID ใหม่นะไม่ใช่ ID ตัวโปตาโต้ ดูดิคือแบบของแบบ อย่างเอาอะครับถ้าสมัครใหม่ตอนนี้นะของแบบรัวๆจัดเลยเฮ้ยอันนี้คือเขาจะแจกโซล่าด้วยเหรอกับไปเหรอแล้วก็ costume ข้างหลังไหมหรือว่าไม่เกี่ยวเป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆ อ๋อรู้เรื่อง
มึงคุยกับใคร
คุยคนเดียวเอาละครับผมมาแล้ว ปัง Event Ticket Shadow Set ตัวละครสร้างใหม่ได้เวลา70ขึ้นไปเท่านั้นนั่นพี่น้อง อู้ ยังเอาอะครับมีบอทด้วย3วันมีเลส200มีโนวาสเปซฟรี7วันโอ้โห starter pack จัดมี welcome new player all stat 1น่ารักจัด
ของที่เจเนี่ยมีไข่ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ที่ฟักมา
ได้ incubus ว่ะไม่มีแว่นขยายด้วยว่ะนาย มีแว่นขยายไหม เพื่อนผมมีแว่นไอที่ลีลาเยอะๆป่ะ
กูกำลังเดินออกนี่เพเย่456นี่ปะมึงใช่ไหม
เจอ
ไป
ไป
ไอ
คุยก่อนอ่ะหนึ่งเวลนี่คุยนี่ก่อนอ่ะหนึ่งเวล
คุยก่อนหนึ่งเวลครับผมตามมาเด็กๆคุยทุกตัว
คุยทุกตัวที่คุยได้ตรงนี้
อยู่ที่นี่เนี่ยเล่นมา10กว่าตัวแล้วครับคุยจนชำนาญแล้วฮะแล้วก็ออกไปเก็บเลเวลกันแต่ก่อนจะไปเนี่ยเปิดใส่คอร์สหน่อยครับเท่ๆ
ตอนนี้กูใส่อีเวนต์แล้ว เยดโด ROL อะครับผมโคตรเท่เพิ่มผลการ 10% เออโดนแมงกันนี่ฉก เอ้าเขาบอกว่าอันบนหัววางไงครับต้องสมัครใหม่ครับ รับโค้ด ผู้เล่นใหม่ เอิญ ตอนนี้คือเราใช้ของฟรีนะครับ ห้ามขอของใครเด็ดขาด AB ก็ห้ามขอ
พี่ตามอยู่ไหนแล้วพี่ผมกำลังรับตี้อยู่
อยู่จะแยกสุขุมวิทแล้ว
ผมเก็บจน job 10ครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนเทควันโดเพราะว่าเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลไวมาก
เทวันโดอยู่ไหนวะฟินิก เอานักเตะเซเลนยี่
มาเลย
กำลังซิ่งไปอยู่ถึงละอุ้ย10ถึงโอ้โหเนี่ยกูไม่ถึงเกณฑ์นะดิแต่ไม่เป็นไร รับหน่อย
เส้นใหญ่เหรอ
ใช่ขออนุญาตเปิดนี่นะครับผม all stat กดวับทุกอย่าง แล้วกดบอท เฮ้ยไอ้ตั้ง potion
อย่าบอกนะ
เกือบกับจุด save เซิร์ฟไหนครับจะได้ดักรอโอ้โหวันนี้มีคนจะดักรอ YGG แล้วว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไป YG แข็งแรงไม่พอ
ทำไมอะผู้เล่นใหม่วันแรกกูไปจีตอนกูเล่นใหม่อะ
ไม่ไหวก็ไปเป็นโกเดอร์
อยู่ที่สเต็ป
ตอนนี้เราห้ามเติมตังค์เราห้ามเอา AB จากพีทห้ามเอาบัตรเดนบากิ
ทำไมเล่นใหม่กันนะ
กูไม่อยากเล่นกับมึงแล้วอ่ะกูอยากหนีมึงอะแค่นั้นแหละ quest มึงก็ไม่ทำวันๆมึงต้องให้กูมานั่งเคลียร์เอง
พูดไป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 ดีพูดไปดิ
อ่ะดีอ่ะดี
ไอเต้ยอัพอะไรก่อนวะสปินมาสปินมา
ไม่ผมเอาไปนี่
หรือว่าคีฮอป
คีฮอปคีฮอป
กิวเปลี่ยนเนี่ย
คีฮอปตันเลย
คีฮอปเสร็จแล้วแหละคีฮอปเสร็จแล้วสปินมา
ผมไปมาวิว
คีฮอปเสร็จก็มาวิวก่อนเอาธาตุก่อน
ก่อน
อ๋ออัพธาตุก่อนเหรอสปินทำให้เตะแรงก็ได้แต่อันนี้น่าจะแรงกว่าเพราะมันบวกได้แต่โดยตรงตามหลักทางพิชคณิตแล้วเนี่ยคือแรงต้นหาแรงปลายสูตรเท้าเตะของเทควันโดคำนวณจากคีฮอปดูจากน้ำหนักทิศทางความสูงของหญ้าอุณหภูมิความชื้นเมฆหมอก สูตรเตี๋ยว meta ครับตอนนี้
พี่ถามว่าไงวะ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
มันบอกมันจะไปบิ๊กฟูตอนเวล19
ได้เลยแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบพี่ทามไม่ช่วยตอบผู้เล่นใหม่เลยเหรอผู้เล่นใหม่สงสัยอะไรครับมันมีคนถามด้วยเหรอว่าผู้เล่นใหม่ไอ้ที่แต่พี่ทำคนมากกามเซิร์ฟไก่ไหมครับ แชร์ลงกลุ่มผู้เสียหายจากโลแล้วนะครับกูดูทรงแล้วมีแต่ผู้เล่นเก่าโชว์หน้ารอๆหน่อยค่ะ อาชาโชเองเป็นผู้ชายอย่ามาพิมพ์เป็นผู้หญิง ไปขายสตอก่อนดีกว่าวะขายใครดีวะ
ลองซิปตัวชื่อโปเตโต้ไปดีกว่า
เฮ้ยไม่มีนะ ชองหิวเนี่ยเจอแล้วพี่ชองไอ้จอกระเชยอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยปุ่มกูไม่มีภาษาไทยบอกกูทีชอกระชองชอกระชองอยู่ไหน
อยู่ตรงทอผู้เท่าอ่ะ
ไม่ใช่เอาอยู่ตรงภาษาอังกฤษตัวไหน
คีย์บอร์ดมันเป็นภาษาไทยไม่มีภาษาอังกฤษเลย
ผมไม่เท่าอยู่ตรงมอม้าพี่
ยังไง
บอกกูบอกว่ากูไม่มีภาษาไทยตัว G อ๋อชิป G โอเคโอเคเจอแล้วพี่ชองครับ ผมขายสตรอเบอรี่ให้เอาไหม
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่ชองหิวเนี่ยใช่พี่ชองที่ผมรู้จักหรือเปล่านะครับก็ทักแบบว่ามั่วเลยทักทุกคนเลย
นี่ไงกูเจอแล้วจานกูเจอแล้วเนี่ยแหละจานไผ่ขายสตรอเบอรี่5 อัน แลกกับแว่นขยาย จานไผ่ไม่อยู่อ่ะไม่มีใครตอบกูเลยว่ะเอ้ยเราก็ซื้อได้แล้วนี่ว่ะ3,000 บาทเราเปิดกล่องมาตั้งเยอะเอ้ยได้แล้วพี่ไปขายสตรอเบอรี่เฮียซื้อได้แล้วเนี่ย เปิดกล่องก็ซื้อได้แล้ว
ทักไปเสร็จแล้วก็ออกมาเก็บเลเวลครับแล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมา
สวัสดีครับนี่คือทีมงานกาวิตี้เฮียกูดูทีมงาน3ว่ะว่ายังไงครับว่ามีสตอ5 อัน แลกกับที่ฟัก เฮ้ยโชติวันทักมาว่ะคุณถูกแบน7 วันตัวจริงป่ะครับ เอาเฮียออฟไลน์ไปแล้ว แลกขายสตอแลกกับที่ฟักไข่ โอ้โหสตอ5 อัน 300,000กูรวยแล้วไอ้เหี้ย
โทษนะไอสัตว์แล้วซีเรียส roleplay ผู้เล่นใหม่ไปไหนหมดแล้วเมื่อกี้
อ้าวผู้เล่นใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์ขายของเลยไงฮะ
มึงขายได้แต่มึงขายได้ราคาเกิน
ก็ผู้เล่นใหม่เขา ไปขายของแล้วเขาแบบไอดีอ่ะแล้วเราจะไปไหนต่อจะอัพได้สปรินต์ต่อ
ไปหมีอัพไฟพี่อัพไฟก่อนไปเดี๋ยวไปเตะหมี
ไฟเวล4สปอร์ธาตุน้ำครับแพ้ลม ไอเห็ดนี่นะธาตุน้ำหรอไม่ใช่ธาตุพิษหรอเออว่ะไอที่เห็ดมันธาตุน้ำนี่ไม่ได้ธาตุพิษเห็ดมันสีแดงไงพอมันแดงแล้วมันเผ็ดใช่ป่ะพอมันเผ็ดมันก็คือพริกพริกมันก็คือเผ็ดร้อนมันก็ต้องเป็นน้ำเฮ้ยไอ้เหี้ยได้อยู่นะทฤษฎีนี้ ไปบิ๊กฟูดได้แล้วโอเค search ก่อน บิ๊กฟูดเวล29 -15 14เออจริงๆไปได้แล้วเนี่ย อืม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 
เฮ้ยลงไปแบบล่างไอ้เหี้ยไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยว
กูเพิ่งมามึงจะไปแล้วเหรอกดไฟสิ เอ้าไอ้กดเป็นโง่จังวะ เอ้ยเฮียมันไม่กดให้อ่ะเฮียมันไม่รู้เหรอวะว่ามันต้องกดธาตุไฟอ่ะ
พี่ตามมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างเปล่าวะ
นี่ไง Ragnarok Landverse
นั่นเอาแบบลองจากเนี้ยแบบไม่ใช่เกมเก็บเวลอะ
มันไม่ใช่เกมเก็บเวลเหรอ
เกมผจญภัยหลายๆคนอะ
รับ
อ่ะสนุกน้อยกว่ารัฐมีไหม
อันนี้สนุกจัด
เกมใหม่ๆอะเกมใหม่
ใหม่ๆเหรอ Roblox Squid Game หรือจะ Roblox เกมผีอะ
ผมคือหนุ่มปริศนา
เฮ้ย หนุ่มปริศนาหนุ่มปัสนีขอบคุณมากครับ30 บาทนี้คือเชื้อไฟที่ทำให้ stream นี้สว่างไสวขึ้น พี่ดำกดวิ่งแล้วกดหยุดจะตีแรงๆ วิ่งแล้วกดหยุด งับแบง แต่จริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะ เพราะว่าผมเคยวิจัยแล้วว่าอัพปุ๊บมันก็เตะแรงเลยเล่น job อะไรครับอันนี้น่าจะเล่นยาวๆเลยน่าจะเล่นไม่น่าเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันต้องใส่สมุดเดี๋ยวพาน้องโคโค่มาดีกว่าฮัลโหลโคโค่
อะไรโคโค่วะ
ไม่เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเบาเสียงอาโยก่อนกว่าเขาจะฟังเสียงน้องโคโค่
เกมอะไรอะแล็กเหรอ
ใช่เขาแจกของใหม่เลยผู้เล่นใหม่เฮ้ยโหหมูตุดมาเลยดูดิ ตื่นกามจัด
โอ้ไม่ได้ดูชื่อโคโค่เลยน้อง
สวัสดีค่ะพี่ตุล
อืม
ร้อยวันพันปีไม่เคยลงมาน้องหานุ่ง
เดี๋ยวกูจบปัญหาเรื่องนี้เองโคโค่เอาเฟซมาไอจีมาให้กูแค่นั้นพอ
อืม <laughs>
กูจบปัญหานี้ให้
แต่งเรื่อง
เจวันโดอัพ status ยังไงหรอ อัพเตะให้โดนลาไปจีล้วนไปเลย
ค่าน้ำโคโค่
โอ้ยขอบคุณครับพน้ำโคโค่มีคน donate ค่าน้ำมาให้โคโค่แต่พี่ขอดูดก่อนนะพี่ดีไม่นอนแล้วโดนบอสลงเหรอ
กูสบายดี
เออสบายดี
ไม่มีทาง
ในโคโค่ลองพูดว่าพี่ดีคะดิพูดเด็พี่ดีคะพี่ดีคะ
พี่ดีค่ะ
มึงหางานให้โคโค่อีก
ไปละ
เล่นเซิร์ฟไหนครับมาบอกกันตอนนี้ของฟรีแล้วครับใช่ครับของฟรีไหมล่ะดูเอาแล้วกันนะครับปั้งได้มีอีก30เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าได้อะไรบ้าง
ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเลเวลต่อไปจะได้อะไรก็มาดูของในเว็บครับเพราะว่าเขามีบอกไว้หมดแล้ว
เฮ้ยเราเปิดไข่คนละฟองวะไข่ใหม่
ไม่แจกเหรอ
ก็เติมตังค์ดิ
โอ้โห
โอ้75 บาทไม่มีอะไรแล้วโหระดับเสียเต้ยเอาหน่อยเว้ย
ไม่ผมขั้นต่ำธนาคารผม
กูจะให้กล้ามเนื้อหายทำเหี้ยไม่เอาไขมันหาย
ธนาคารผมขั้นต่ำมันให้ตัด10,000อะดิ
โอ้โหนั่นก็เปิดกี่ฟองอะ70 ฟองเหรอนี่ไง นี่ไงเลเวล 1 10
ไปยัง
20 30 40 token new pet score new player 60 job manual scholar ring 60 70 80 90 90มันมีออร่าปะแบบในรูปอะเลเวล100แจกขัดใจแล1อันไวเบ500ออสแตท2 character 1อันโอ้โหแจกแบบอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิโอ้โหแบบของเยอะจัดนี่เพิ่มมาก่อน10มัน costume ส่วนปากเอ้ามีด้วยเหรอ <laughs> กูไม่เห็นได้แล้ววะอันนี้และสีทองนี่แจกตอนไหนเนี่ยตัวละครสร้างใหม่ระยะ70โอเคต้อง70ก่อนเนี่ยคือแบบว่าเบิ่มคือลือคือลือเลยครับสวัสดีโปตาโง่ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้โรบินตัวจริงไหม
ลองสังเกตดีมีโยก็มีโรบินอ่ะทุกรอบอ่ะ
ไอ้เชี่ยโยมึงว่าขนาดนั้นเลยเหรอวะยังเล่นอยู่อีกเหรอต้องดูกี่บาทพี่ถึงจะเปิดไข่ต้องดูกี่บาทถึงจะเปิดไข่หมายถึงไข่ไหนเนี่ยไอ้เฮ้ยว้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอ้บอทไปไหนเนี่ย
กูสามเบสเนี่ยไปออกยังไปป่ะ
อีก60 เปอร์รอแป๊บ
ได้พี่ผมรออยู่
ผู้เล่นเก่าได้โซล่าเหรอครับเห็นในภาพเดี๋ยวผมถามผู้ใหญ่บ้านให้เขาแจกออร่าไอ้ที่นี่ไหมข้างหลังเนี่ย <laughs> กูจะไปเล่นใหม่เลยออร่ามันเท่ดีมันคือแบบไอ้ background ให้เห็นว่ามันแตกต่าง
อ่า
ถูกต้องไหม แตกต่างแต่ไม่แตกแยกแต่ใส่โซล่ากับไปมาเนี่ยกูหิวเลย
แล้วพี่ๆไม่ไปทำอีเดนกันก่อนนะอีเดนมาได้ชุดใส่นี่ได้บวก EP ด้วยนี่
เอ้า
เออ
เออไอ้เหี้ยโง่เหี้ย
เฮีย ไอ้โง่ชิบหายดีนะดีนะกูทำแล้วไอ้เฮีย
มันอยู่ที่อีสูตรพี่อีสูตรตรงก่อนรับ quest ป้ายครับผม
เฮียไม่ทำก่อนว่าเขาก็บอกอยู่เป็นของกิจกรรมผู้เล่นใหม่
กูทดสอบว่ามึงรู้จริงหรือเปล่าก็เลยนั่งนิ่งให้มึงบอกไง
เนี่ย
กูรู้อยู่แล้วแต่กูก็อยากรู้ว่ามึงจะพูดตอนไหน
ไม่อีเดนไปไงนะอิสรูดแล้ว
<laughs> นักล่างูเขียวจับกัดไอ้เหี้ยงูเขียว30ตัวโอ้โหเหี้ย quest โง่ๆอย่างงี้เอ้า
ไปไงวะไอ้สัตว์อีเดนเนี่ย
เลือกตามไม่ตัวคำอ๋อ1 ถึง 15
กูดูทรงแล้วกูรอพวกแม่งน่าจะไม่ได้เปิดหาแล้วข้อมูล
ไหน
อะไรนี่มานี่อีสูตรอีสูตรโอ้ยไม่เป็นก็บอกสิถามสิ
อยู่ไหน
มาตรงสะพาน
แล้ว
เนี่ยงูฉกแล้วไอ้เหี้ยงูฉกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยงูฉกแล้ว
ลงมา นี่เดนเนี่ย เดนไปไหนล่ะไอ้โง่
กูทดสอบกูทดสอบ
กูก็รู้อยู่แล้วกูทำเป็นถามแล้วแหละกรุณากรอกชื่อ player 156
มารับ quest อีเดนกันก่อนครับเพื่อที่ทำให้เราได้ชุดเวลอีเดนฮะดูฮะเด็กๆใหม่เต็มไปหมดเลยครับเดินตามทางที่เขาบอกเลยว่าเราต้องไปไหนบ้าง
ให้ตีคอนดอร์เบบีที่เสิร์ฟวู50ที่บัก50วอร์มเทล30ตัวเอาไปเราจะไปหาไอ้ปราสาททางงังแหลมก่อนไหมปราบสัตว์ทางแหลมแล้วก็นักล่างูเขียว
มาตีคอนดอร์ก่อนคอนดอร์แบบไหนเยอะสุดแค่นั้นเอาชุดก่อน
อันนี้คือยังไม่รู้อีกเหรอวะ
ไอ้นี่มึงลองเชิงกูอีกแล้วคอนโดแบบไหนเยอะสุดตามพูดมา
ไอ้เหี้ยนี่คือคำถาม
มึงเผื่อมึง
ไอ้นี่
แบบ
จะได้รู้ไง
พูดมาไอ้นี่พูดมาไอ้นี่พูดมา
คนไม่รู้นะเว้ย
ถ้าไม่รู้ก็จะได้บอก
อ๋อ
แบบไหนเยอะสุด
มาหลอกฟิล11
ไอ้เฮียวาร์ปอยู่ไหนวะไม่เคยมามอหรอกเลยแล้ววันนี้ฟิลอะไรสแนทแวร์ ฟิล10 11ก็คือห้ามเปิดห้ามบอกนะห้ามดูนะว่ามันอยู่ทางไหน
ไม่ดูกู
ใช้ sense เกมห้ามกด navigator
ลงล่างพี่ชายลงล่างลงล่าง
รู้แล้วไม่จะมาดูเฉยๆว่าบอสมันเกิดหรือเปล่าแบบตรงเนี้ย
ไม่ขวามือไปไหนขวาบนอะ
มันจะดูไอพิวนี่เกิดหรือเปล่า แตะครั้งที่หนึ่งคอนดอร์เตะทุกตัวที่อยู่ข้างหน้าเริ่มขออนุญาตจด ทีเซิร์ตวูฟคอนดอร์เราต้องอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่ามันจะได้
หน้าจอเดียวกันหน้าจอเดียวกันถึงจะได้ quest
ไม่เป็นไรตามคนต่างเตะเถอะ เตะไปอีก30ตัวระดับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ชิวๆนะครับทำ quest ไม่ต้องใช้เมาส์คลิกครับเปิด bot แล้วก็ไล่ตีเตะรัวๆเลยครับจนกว่าจะครบตอนนี้ครบแล้ว ครบแล้วย้ายที่โอเคต่อไปไปติปบักนี่ครับวิธีไปท่อนะสมัยเด็กๆ ใครเคยมาบ้างอันนี้เดี๋ยวเราตีทิปบักแล้วถ้าแมงทองเกิดเดี๋ยว
เอาด้วยเหรอ
แบ่งกับคนดูเลยอ่านเท่าแต่ผมต้องการความไวตัวเนี้ยบึ๊บปั๊บบะ บะ บะ บะ
ที่ท่อเนี่ยต้องบอกเลยว่ามอนชุกชุมมากเตะแป๊บเดียวก็ครบเลยครับนี่ผมเตะแค่แถวเดียวยังไม่ได้วิ่งเลยแม่งสำเร็จ
ครบแล้วเหรอไวจังอ่านแต่แชทไม่ได้ดูจอเลยมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ส่งไหนอะ อุ้ยแลนเวิร์ดสูตรว่ะน้องว้าว
ความดีมึงไม่พอแค่นั้นแหละ
อุ้ยเพิ่มประสบการณ์ 5% ใส่แล้วเพิ่มความต้านทาน 5% SP1 ใส่แล้ว เพิ่มใส่แล้ว
อุ้ยเป็นคนอ่านไวเหรอ
ใส่แล้ว
อุ้ย
อุ้ยของอย่างดีครับ ใครไม่มี ซื้อที่ฟักไข่ด้วย
มีตังค์แล้วเหรอ
มีดีก็ทำมาหากินเด้อคนเราอะ
เฮีย ขยันคนขยันแม่งไม่อดตายจริงว่ะ
นี่ไงแล้วผมฟักเลยครับผมอินคูบัตอินคูบุต
พี่เข้าตัวบ้านมาหน่อยดิพี่ทามเข้าตัวบ้านมาหน่อยขอยาเร่งหน่อย
ขออะไรก็เปิดกล่องดี
ไอเต้ยซื้อใบไฟโยนไหมหน่อยดิ
ซื้อไปอะไรตังค์มีอยู่1,400
ไอ้ตามก็ได้มีตังค์เยอะ
ไม่ได้ไม่มี
เฮียมึงก็ตีไปดิคนปกติเขาตีไงมึงก็ต้องตีอย่างนั้นนะ
เออเดี๋ยวซื้อให้ใบหนึ่งสงสารว่ะเดี๋ยวซื้อให้ โอ้โหเชี่ยแพงชิบหายเลย5 ใบ มาแล้วป่าออกเอาไหม
นี่ไงเดี๋ยวกู
โยนละ
<laughs> ให้ใบเดียว
มึงไม่ได้บอกเอากี่อันนี่ ต้องตั้งค่าสวนกลับบอกว่าเผื่อมีคนมาซัดเรา
ส่วนไอ้เฮียออกเฮียนี่ก่อนเลย
เฮ้ย อาคูไม่ไหวเหรอวะ
ออกแม่งตีกูตายไปทีหนึ่ง
เฮียมันโคตรเยอะเลยวะ เฮ้ยไม่ได้แชร์เต้ย
เดี๋ยวกูไปหามึง
เอาเหรอ
โอ้โหเตะเพลินเลย เฮ้ยโจนาธาน8อันนี้คือที่เราเพิ่งรับมาเหรอเนี่ยโจนาธาน8
จอห์นวิกว่ะ
มีของปะ
ไม่รู้มันยิงอยู่อะ แล้วตอนนี้เราเวล30แล้วนะฮะกด new player ไปอีกหนึ่งทีแป๊ะ
แล้วเราไปเก็บไอ้ออฟซอมบี้ตอนเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวถาม ChatGPT ให้ในเกม Ragnarok เนี่ยการไปเก็บออกซอมบี้เหมาะสำหรับช่วงเลเวลที่คุณสามารถตี monster ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังได้รับประสบการณ์ EXP ที่ดีโดยมีปัจจัยดังนี้ ออกซอมบี้เนี่ยข้อมูลพื้นฐานคือเลเวล 54 ธาตุผีดิบ undead base EXP จะอยู่ที่ 792 job 475 เลเวลที่เหมาะสมคือถ้าตามระบบเนี่ย 15 เลเวลคุณจะได้ XP เต็มที่เพราะฉะนั้นคุณควรไปตีในช่วงเลเวล 39 นะครับผมไอ้เหี้ยถูกปะเนี่ย 51 ลบ 15ไอ้เหี้ยข้อมูลอย่างมั่วเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้ยไอ้ชวนไอ้นี่เขาตีด่วนเต้ยมันโซนิกโบออก GGX Hyper ไม่รู้ว่าโนวิดแม่งโซนิกโบอะ
โคตรโหดเลย
ตับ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 อะอัพตะคิว
อัพตั้งท่าด้วยตั้งท่าก่อนสักหนึ่งจะได้ใช้
ต้องท่าคือไหนอะ
ลงมาจาก counter kick อะ
เนี่ยเหรอ
อัพหนึ่งนั่นแหละแล้วก็
จะต้องโยนไปข้างบนให้หมดเลยใช่ไหม
ไม่โยนแค่ counter kick
ไหนมันจะทำอะไร
เดี๋ยวพอมันติดมันก็จะเตะเองตึม
เฮ้ยโอ้โหเตียงเมียลาโดนกูตีไม่ดีเฮียเหยียบขี้หมาด้วยไอ้สัตว์
หน้าสะบัด
มาดิเฮียออก มานากูหมดแล้วไอ้สัตว์เคาน์เตอร์คิก
นี่กูกดเย็บตวนตี้มันไม่ทัน
เห็นไหมไอ้โนวิดใช่ไหมที่มันสับมาไว้ใช่ปะ
โอ้โห ไม่รู้ใครกดไม่ทัน
เอ้า โหเฮียชวนมั่วเลยนี่หว่า
ทำไมไม่หมดอ่ะ
ไม่คัดคนหน่อยเหรอไอ้มาดีม <laughs>
ไอสัตว์จะวายอดอยู่เลยเวน
เฮ้ยแล้วไปเตะมันทำไมอ่ะ
อ้าวเราคัดคนไง
โอ้โหไม่เหลือใครแล้วเฮีย นี่ไงไอ้เต้ยนี่เอาไอ้นี่
ตรวจแล้วมันไม่เข้า
โอ้โหแม่งสับปับปั๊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 บเลย ถามย้ายแอปเหรอผมไม่ได้ย้ายแค่กลับบ้านไอ้คำถามนี่ผมต้องตอบอีกกี่วันวะเนี่ยถ้า stream สัก6 เดือนมันจะมีคนมาถามป่าวะ แอดอัพ status อะไรบ้างครับมือใหม่อย่างแรกนะติดสติกเกอร์ก่อนเลยนะครับข้างหลังอ่ะ มือใหม่หัดโซอัพ AGI นำครับทุกอาชีพที่ใช้ความเร็วอัพ AGI นำหมดเพื่อจะได้หลบมอนดูแค่นี้ AGI ก่อนพอ AGI มาเสร็จปุ๊บ SPD เรา190หรือยังหลังจากนั้นไปดูก่อนว่าฟาร์มตัวไหนฟาร์มตัวไหนใช้ DEX เท่าไหร่ก็ลงไป แล้วผมเวล up แล้วไงล่ะน้องน้องพี่จาบอกพี่เต้ย up sprint เอ้ยเต้ยไม่ up sprint เหรอ
มันได้อะไรอ่ะ
มันได้เตะแรงโอ้โหเทโดสำนักไหนเนี่ย
ไม่ sprint นี่คือมันต้องอัพเหรอหมายว่าเป็น passive เหรอ
ใช่ ลอง up ทีหนึ่งทีแล้วเตะดู damage ดู
ไม่เอาไม่อยากกดวิ่ง
มันไม่ต้องกดอะไรแค่ up ก็แรงแล้วเนี่ยต้องให้เทวโดรุ่นใหญ่มาสอน ออกสเกล53 38ไอ้สัตว์38ก็ไปได้แล้ว
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยทำไมกูค้างเฮ้ย
กูแทงแล้ว
โอ้ยหมูร้องกูแทงไง
กูว่ากลับไปข้างหน้าเหอะไม่ไหวเฮียมันตีทีเป็นข้อไอ้สัตว์
ไม่ไหวก็ไปเป็นโกดี มันไม่ได้เก่งเลยเนี่ย
ดูท่าจะไม่ดีครับเตะที่ออกนี่ผมออกเลยดีกว่าเขียวน่าจะสบายกว่านี้ฮะ
และกูซิ่งไง
และกูซิ่ง
และกูซิ่ง
ไงเลเวลแบบไม่ได้พึ่งอะไรนะครับปกติผมจะมีบาดแดนมีพีทนู่นนั่นนี่ตอนนี้เนี่ยผมได้ว่า40แล้วบอกเลยว่าทุกคนก็สามารถเก็บเลเวลได้
โคเวล35ได้ตีด้วยได้ไหมคะได้ครับมาเลยเดี๋ยวไอดีออก
หมดเนี่ยผมตีไปว่าน่าจะได้ประมาณสัก80ครับเพราะว่า EXP ของคูณแจกเยอะมากนี่ใครอยากจะตามพี่มาก็โหลดได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่าง